ในช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังขยับขยายขีดความสามารถทางทหารอย่างต่อเนื่อง ข่าวลือที่เริ่มดังขึ้นจากนครหลวงเวียงจันทร์ได้สร้างความตื่นเต้นไม่น้อยในวงการความมั่นคง นั่นคือความเป็นไปได้ที่กองทัพอากาศประชาชนลาว หรือที่หลายคนเรียกกันสั้นๆว่า กองทัพอากาศลาวกำลังพิจารณาการจัดหาเครื่องบินขับไล่รัสเซียรุ่น เอส ยู สามสิบ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องรบที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงที่สุดของตระกูลสุคอยหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงจะถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การทหารของประเทศเล็กที่เงียบสงบกลางคาบสมุทรอินโดจีนแห่งนี้ ข่าวนี้เริ่มต้นจากกระแสในวงการวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์ที่สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวหลายอย่างของลาวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังจากที่ประเทศนี้เริ่มรับมอบเครื่องบินฝึกโจมตี วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ จากรัสเซียในปี สองพันสิบเก้า การจัดหา วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ใหม่ของกองทัพอากาศลาว เพราะเครื่องรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องฝึกธรรมดา แต่ยังสามารถติดตั้งอาวุธจริงและใช้ปฏิบัติการได้ในภารกิจรบเบาทำให้หลายฝ่ายมองว่าลาวอาจกำลังปูทางไปสู่การมีฝูงบินขับไล่ที่ทันสมัยในอนาคตอันใกล้ เมื่อเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับรัสเซียซึ่งใกล้ชิดกันมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านการทหารการฝึกอบรมและการส่งออกอาวุธจึงไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายหากรัสเซียจะยื่นข้อเสนอให้ลาวพิจารณาเครื่องบินขับไล่แบบ เอส ยู สามสิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่สามารถทำได้ทั้งการครองอากาศและโจมตีภาคพื้นดินด้วยพิสัยบินไกลกว่า สามพัน กิโลเมตร ระบบเรดาร์ที่ทรงพลังและสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศจนถึงอากาศสู่พื้น การที่ประเทศขนาดเล็กอย่างลาวจะได้ครอบครองเครื่องบินระดับนี้ ย่อมเป็นเรื่องใหญ่และต้องได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ หลายฝ่ายมองว่าแรงจูงใจสำคัญของลาวในการพัฒนาอากาศยานขับไล่ขั้นสูงมาจากความต้องการยกระดับศักยภาพในการป้องกันประเทศและควบคุมห้วงอากาศของตนเองให้มีความมั่นคงมากขึ้น ปัจจุบันกองทัพอากาศลาวมีเครื่องบินใช้งานอยู่ไม่มาก ส่วนใหญ่เป็นเครื่องโจมตีเบาและเฮลิคอปเตอร์สนับสนุน การมี เอส ยู สามสิบ จะเปลี่ยนสมการทางยุทธศาสตร์ในทันที เพราะเครื่องรุ่นนี้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืนและมีศักยภาพเทียบเท่ากับกองทัพอากาศของประเทศเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่าอย่างไทยหรือเวียดนาม แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลลาวหรือรัสเซีย แต่ในวงการนักวิเคราะห์เชื่อว่าข้อเสนอการจัดหา เอส ยู สามสิบ อาจถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาในช่วงที่ทั้งสองประเทศมีการหารือความร่วมมือทางทหารซึ่งรวมถึงการบำรุงรักษาเครื่อง วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ ที่มีอยู่แล้วรวมถึงการฝึกนักบินลาวเพิ่มเติมในรัสเซีย การมี Su สามสิบ เข้ามาเสริมกำลังจะช่วยให้ระบบการฝึกและการใช้งานอาวุธของลาวสามารถต่อยอดได้ทันที เพราะเทคโนโลยีของเครื่องยักษ์ลบหนึ่งร้อยสามสิบและ Su สามสิบ มีพื้นฐานทางระบบอิเล็กทรอนิกส์และแนวคิดการใช้งานที่สอดคล้องกัน Su สามสิบ เองถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกในฐานะเครื่องรบที่มีความยืดหยุ่นสูงสุดรุ่นหนึ่ง มันสามารถบินได้ด้วยความเร็วมากกว่า สอง มัคหรือกว่า สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีระบบเรดาร์ บาร์ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในระยะไกล และมีระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า แปด ตันไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถี อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด หรือ เค เอช สามสิบเอ็ด ไปจนถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์ซึ่งหากลาวมีเครื่องแบบนี้จริง ก็จะทำให้ขีดความสามารถของกองทัพอากาศเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในทันที อย่างไรก็ตามปัญหาใหญ่ที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองเห็นคือเรื่องงบประมาณ ลาวเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจไม่ใหญ่มากการซื้อและบำรุงรักษาเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงเช่นนี้จำเป็นต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ไม่เพียงแต่ค่าตัวเครื่องเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับ เช่นโรงเก็บซ่อมบำรุงระบบเติมเชื้อเพลิงระบบเรดาร์ภาคพื้นดิน และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกนักบินและช่างเทคนิคที่มีความชำนาญ การจะนำ Su สามสิบ มาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจึงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ลาวเองก็อาจมีช่องทางสนับสนุนจากรัสเซียในรูปแบบสินเชื่อหรือการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้จริง เมื่อมองในมิติทางการเมืองและความมั่นคง ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงที่ประเทศต่างๆแข่งขันกันเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศอย่างต่อเนื่อง ไทยมีกริเพน เวียดนามมี Su สามสิบ เอ็ม เค สอง อินโดนีเซียกำลังจะได้ราเฟลและ เอฟ หนึ่งห้า อี เอ็กซ์ ในอนาคตฟิลิปปินส์ก็กำลังพิจารณาเครื่องขับไล่ใหม่ ดังนั้นการที่ลาวจะก้าวเข้ามาสู่กลุ่มประเทศที่มีเครื่องบินรบสมรรถนะสูงก็อาจเป็นการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์บางประการในภูมิภาค โดยเฉพาะในด้านการเฝ้าระวังชายแดนและการคุ้มครองน่านฟ้า ซึ่งลาวมีพื้นที่กว้างใหญ่และมีพรมแดนติดกับหลายประเทศ อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือการที่จีนเองก็เคยมีข่าวว่าได้เสนอขายเครื่องบินขับไล่ เจ สิบ ซี ให้ลาวในช่วงปี สองพันสิบเก้า แต่ข้อเสนออาจยังไม่เดินหน้าด้วยเหตุผลด้านงบประมาณหรือการเลือกพันธมิตรทางเทคนิค การที่ลาวอาจเลือก Su สามสิบ จากรัสเซียแทนก็อาจสะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อเทคโนโลยีของรัสเซียและความสัมพันธ์ทางทหารที่ยาวนานกว่านอกจากนี้รัสเซียยังมีประสบการณ์ในการให้การสนับสนุนหลังการขายที่เหมาะกับประเทศขนาดเล็ก ซึ่งอาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ลาวพิจารณาทางเลือกนี้อย่างจริงจัง ถ้ามองในเชิงยุทธวิธี Su สามสิบ จะทำให้ลาวมีศักยภาพในการปฏิบัติการทางอากาศที่กว้างขวางขึ้นมาก เช่นภารกิจลาดตระเวนชายแดนการป้องกันน่านฟ้าการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน หรือแม้แต่ภารกิจสกัดกั้นในระยะไกล เครื่องรุ่นนี้สามารถติดถังเชื้อเพลิงเสริมและบินได้นานกว่า สาม ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้ระบบเรดาร์ที่ครอบคลุมระยะกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ยังทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ก่อนคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในการป้องกันประเทศ หากลาวจัดหาเครื่องรุ่นนี้จริงย่อมต้องมีการฝึกนักบินเพิ่มเติมจำนวนหนึ่ง โดยอาจส่งไปฝึกที่รัสเซียหรือร่วมโครงการฝึกกับประเทศที่มี Su สามสิบ ใช้งานอยู่แล้ว เช่นเวียดนามอินเดียหรือมาเลเซีย ซึ่งจะช่วยสร้างเครือข่ายความร่วมมือใหม่ในภูมิภาค และอาจเปิดโอกาสให้มีการฝึกซ้อมรบร่วมในอนาคต ถือเป็นการยกระดับกองทัพอากาศลาวให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ถึงแม้ในมุมมองภายนอกข่าวนี้อาจดูเหมือนเรื่องเล็กแต่สำหรับลาวแล้วการมีเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงคือการประกาศศักยภาพว่าประเทศพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนเองด้วยเทคโนโลยีที่เทียบเท่าประเทศอื่นในภูมิภาค และยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นภายในประเทศ การปรากฏตัวของ Su สามสิบ ในกองทัพอากาศลาวจึงจะไม่ใช่แค่การเพิ่มกำลังรบเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญญาณขององค์การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินทหารในประเทศ อย่างไรก็ดีต้องยอมรับว่าความเป็นไปได้ทั้งหมดนี้ยังอยู่ในขั้นขององค์การวิเคราะห์และคาดการณ์ ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าลาวได้ลงนามในสัญญาซื้อขายแล้ว แต่การที่ข่าวลือเรื่องนี้แพร่กระจายออกมาในเวลานี้ก็แสดงให้เห็นถึงความสนใจของสาธารณชนและนักวิเคราะห์ที่ติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศเล็กแห่งนี้อย่างใกล้ชิด เพราะหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงมันจะกลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์กองทัพอากาศลาวในรอบหลายทศวรรษ รัสเซียเองก็มีแรงจูงใจที่จะผลักดันการขายอาวุธในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อรักษาฐานลูกค้าและอิทธิพลทางยุทธศาสตร์ ขณะที่ลาวก็ได้ประโยชน์จากการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นและเสริมสร้างศักยภาพของตนในระยะยาว หากการเจรจาดำเนินไปอย่างราบรื่น ความร่วมมือนี้อาจเป็นมากกว่าการซื้อขายอาวุธ แต่คือการสร้างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ในระดับลึก ในมิติของสังคมภายในประเทศข่าวการจัดหา Su สามสิบ ยังมีผลทางจิตวิทยาในเชิงบวกต่อประชาชนลาว เพราะมันแสดงถึงการพัฒนาความสามารถของชาติ การมีเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัยสร้างความภูมิใจและความมั่นใจในความมั่นคงของประเทศ ซึ่งในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งย่อมเป็นหลักประกันสำคัญของเอกราชและอธิปไตย เมื่อพิจารณาจากแนวโน้มทั่วโลกการที่ประเทศขนาดเล็กอย่างลาวเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนากองทัพอากาศนั้นสะท้อนให้เห็นว่าภัยคุกคามในยุคใหม่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การป้องกันภาคพื้น แต่การควบคุมน่านฟ้ากลายเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของประเทศ หากลาวสามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้พร้อมและได้รับการสนับสนุนทางเทคนิคจากพันธมิตรการมี Su-30 จะทำให้ประเทศมีความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินและป้องกันภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในท้ายที่สุดไม่ว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ข่าวลือเรื่องการจัดหา Su-30 ก็ได้สร้างบทสนทนาใหม่ให้กับวงการความมั่นคงในภูมิภาค มันทำให้ผู้คนหันมามองลาวในมุมที่ต่างออกไป ไม่ใช่แค่ประเทศเล็กที่อยู่ท่ามกลางมหาอำนาจแต่เป็นชาติที่กำลังยืนหยัดพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเงียบๆ และมีเป้าหมายชัดเจนในการเสริมสร้างอธิปไตยด้านการป้องกันประเทศ สำหรับอนาคตอันใกล้สิ่งที่เราต้องจับตาคือท่าทีของรัสเซียและความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศลาว หากมีสัญญาณเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝึกนักบินหรือการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าข่าวนี้กำลังจะกลายเป็นจริงในไม่ช้าและถ้าวันนั้นมาถึงภาพเครื่องบินขับไล่ Su-30 สีธงชาติลาวทะยานขึ้นบนท้องฟ้าเหนือเวียงจันทร์คงเป็นภาพที่สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วภูมิภาคอย่างแน่นอน